กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ
สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ 13 มิถุนายน ปี 2025 ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับก็ขออนุญาตโปรโมท Set Up Whiplash ศึกต่อไปของ Set Up Thailand Pro Wrestling นะครับซึ่งคู่ที่ประกาศมาล่าสุดก็คือการชิงแชมป์ Set Up All Asia Women Championship นะครับ Poppy Shai จะเจอกับมัจฉานะครับผมถ้าใครสนใจมวยปล้ำไทยก็สามารถที่จะติดต่อซื้อบัตรได้ที่ Set Up Thailand Pro Wrestling นั่นเองนะครับยังไงก็ขอฝากมวยปล้ำไทยไว้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ครับเรื่องราวใน SmackDown ก็จะมีทัวร์นาเมนต์ King of the Ring แล้วก็ Queen of the Ring เรื่องราวของ Solo Sikoa กับ Jacob Fatu ที่หักหลังกันใน Money the Bank แล้วก็จอห์นซีนาที่มาปรากฏตัวใน SmackDown วันนี้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะวันนี้ครับเปิดรายการมาด้วยจอห์นซีนา จอห์นซีนาบอกว่า ภูเขารัชมอร์แห่งวงการมวยปล้ำก็ต้องเป็นจอห์นซีนาเท่านั้นใช่เคยมีนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมเคยมีคนพูดเก่งๆแต่ไม่มีใครในอดีตปัจจุบันหรืออนาคตเทียบกับฉันได้เลยเหตุผลที่ฉันเอาชนะได้เสมอมันไม่ใช่แค่ฉันไม่ยอมแพ้แต่มันเป็นเพราะฉันฉลาดกว่าทุกๆคนพวกนายเทียบฉันไม่ได้แต่พวกนายเนี่ยอยากจะเป็นฉันและไม่ว่านายจะเป็นคู่ต่อสู้ของฉันหรือดูอยู่ที่บ้านหรือในสนามนี้ก็ตามฉันนำหน้าพวกแกไป1,000 ก้าวเสมอ เพราะพวกแกเนี่ยมัวแต่สนใจกับแค่ตอนนี้เท่านั้นและฉันชนะโมเมนต์นี้ไปตั้งแต่ปีก่อนแล้วฉันประกาศ retire ล่วงหน้าเพื่อให้มีเวลา 6 เดือนในการสอดส่องว่าคู่แข่งของฉันเนี่ยจะเป็นใครบ้างฉันรู้ว่าใครๆก็เข้าร่วม Royal Rumble และฉันก็ได้ลงไปด้วยฉันรู้ว่าถ้าฉันแพ้ Rumble ฉันก็สามารถใช้ความเป็นรุ่นใหญ่การันตีตัวเองเข้าสู่ Elimination Chamber ได้และใน Chamber ฉันรู้ว่า CM Punk กับ Seth Rollins มันจะซัดกันเองและฉันก็จะสามารถเอาชนะไปได้ง่ายๆในคืนนั้นโคดี้โรดมัวแต่สนใจ Final Boss สิ่งที่ฉันต้องทำก็คือการฉวยโอกาสฉันทำให้ทุกคนช็อกและกลายเป็นคู่แข่งที่ไม่มีใครคาดคิดจากนั้นฉันก็ใช้ความหมกมุ่นของโคดี้ที่อยากเป็นที่รักและหลงไหลในเวทีใหญ่เพื่อการันตีชัยชนะใน WrestleMania ฉันใช้กระแสความขัดแย้ง 25 ปีในบ้านเกิดของแรนดี้ออร์ตันล่อให้เขาเสียความระมัดระวังฉันใส่อาร์ทูธเข้าไปใน main event เพื่อให้ทุกคนสนใจและตกหลุมพรางนั่นตอนที่พวกแกกำลังเสียเวลากับการช่วยทรูธฉันจับมือกับโลแกนพอลทำให้เขาเนี่ยไม่ใช่ภัยคุกคามอีกต่อไปแล้วฉันก็มีเวลาเพียงพอที่จะประเมินคู่ต่อสู้คนต่อไปของฉันอย่าง CM Punk ฉันใช้ความหัวแข็งและมั่นใจเกินไปของ CM Punk เพื่อบีบให้เขาจนมุมตอนนี้ถ้า CM Punk อยากสู้กับฉันเขาต้องยอมรับว่าตัวเองเนี่ยคือคนเสแสร้งและฉันไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเซธโรลินเพราะเขาจะไม่ใช้กระเป๋ากับฉันแน่ๆเพราะเขาอยากให้ฉันเนี่ยเอาเข็มขัดเส้นนี้จากไป และเมื่อเขา cash in เขาจะกลายเป็นแชมป์เพียงคนเดียวที่นี่ เข้าใจหรือยัง ฉันคือที่สุดตลอดกาลด้วยเหตุผลนี้แหละ ตอนที่พวกนายมัวแต่ใช้สมองอันน่าสมเพชสร้างเรื่องสงสัยว่าฉันเนี่ยขายวิญญาณไปแล้วหรือเปล่า ฉันแค่คำนวณตัวเลขให้เข้าที่เข้าทาง ฉันชนะตั้งแต่แมตช์ยังไม่เริ่มด้วยซ้ำ ใน 25 ปี ฉันแก้ทุกสมการ ไขทุกปริศนา ถอดทุกรหัสได้หมด และขอบคุณพระเจ้าที่ฉันไม่ต้องการคำชื่นชมจากพวกแก เพราะพวกแกเนี่ยไม่รู้หรอกว่าฉันเก่งแค่ไหน จนกระทั่ง 3 ปีที่ฉันจากไป นี่คือช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพวกแก แต่กับฉันมันก็แค่สมการสมการหนึ่ง และตัวเลขมันฟ้องว่าจะไม่มีใครคนไหนคู่ควรกับการถือเข็มขัดเส้นนี้อีกเลย โคดี้โรดเปิดตัวออกมานะครับ โคดี้โรดบอกว่า โอ้โห เมื่อกี้นายพูดว่าอะไรนะ นายบอกว่านายนำหน้าไป 1,000 ก้าว นายบอกว่านายฉลาดกว่าใคร ไม่ นายไม่ใช่แค่ฉลาด นายมันอัจฉริยะเลยล่ะ และน่าเศร้าที่ทุกอย่างที่นายพูดมันเกิดขึ้นจริงทั้งหมด ใช่เซธโรลลินกับ CM พังมันซัดกันเอง ใช่ ฉันมัวแต่สนใจ Final Boss ใช่ นายใช้บ้านเกิดของแรนดี้มาหลอกเขาได้ ใช่ นายคือภูเขารัชมอร์ก็ไม่ได้ผิดอะไร เพราะว่าพวกนี้คือแผนที่นายวางไว้ตลอด 25 ปีที่ผ่านมา แต่มันมีตัวแปรอย่างหนึ่งที่นายไม่ได้ใส่เข้าไปในนั้น ง่ายมากเลย นายเล่าทุกสิ่งตั้งแต่นายกลับมา แผน 25 ปี แต่ทำไมนายไม่ถึงใส่ความจริงง่ายๆเข้าไปว่า เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา นายคือคนที่นอนมองไฟเพดาน และฉันเป็นคนที่กดนายนับ 1 2 3 กลางเวทีนี้ ฉันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของแผนของนาย แต่นายต่างหากที่อยู่ในแผนของฉัน งั้นจอห์นรัชมัวร์เราจะไปกันยังไงต่อ แรนดี้ออร์ตันเปิดตัวออกมานะครับ แรนดี้ออร์ตันบอกว่า ทุกคนที่มีลมหายใจที่ได้เห็นแมตช์ระหว่างฉันกับนายในเซนต์หลุยส์ใน Backlash ต่างก็เห็นว่าฉันคือคนที่กำลังจะเอาชนะ ฉันกดนายอยู่ ฉันทำให้นายหมดสภาพ ฉันพร้อมจะกระชากหัวเน่าๆของนาย จนกระทั่งใครบางคนเข้ามาช่วยชีวิตนายไว้ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันต้องทำทุกอย่างไม่ว่าจะเจอกับใครหรือทำอะไร เพื่อไปถึงแชมป์โลกสมัยที่ 15 แม้จะต้องเข้าร่วม King of the Ring Tournament ฉันก็ไม่สนใจว่าจะต้องผ่านใคร โคดี้ฉันรักนายเหมือนน้อง นายรู้ดี แต่ถ้าฉันจะต้องจัดการนายเพื่อให้ได้เข้ารอบ ฉันก็ไม่ลังเลเลยแม้แต่นิดเดียว LA Knight เปิดตัวออกมานะครับ LA Knight บอกว่า ขอฉันพูดหน่อย ตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยฉันได้ยินคนทั้งโลกพูดว่า we want LA Knight งั้นฉันรู้ว่าพวกนายต้องการอะไร และฉันก็รู้ว่าพวกนายที่อยู่บนเวทีไม่อยากได้อะไร ซึ่งก็คือฉันเดินออกมาที่นี่ งั้นมาลุยกันเลย เพราะฉันรู้ดีว่านี่มันเรื่องอะไร ตอนที่ฉันเดินออกมาที่นี่ ฉันมองไปรอบๆใน WWE ฉันรู้เลยว่าฉันเนี่ยคือหนามขวางทางของพวกนาย และฉันชอบแบบนั้น แต่นายต้องเข้าใจบางอย่างก่อน ดูนายจะวางแผนไว้ดีมากนะซีน่า แผนอัจฉริยะตลอด 25 ปีอะไรนั่น แต่ฉันมั่นใจว่าแผนของนายเนี่ยไม่ได้รวมฉันไว้ด้วยแน่ๆ เย้งั้นฉันขอเปลี่ยนแผนให้นายกลับหัวเลยก็แล้วกัน เพราะใน King of the Ring ที่กำลังจะมาถึง มันหมายความว่าฉันมีสิทธิ์กระทืบพวกนายทุกคน ระหว่างทางที่ฉันจะไปเอาเข็มขัดที่เป็นของฉัน งั้นถ้ามันหมายความว่าฉันจะต้องล้มไวเปอร์ ล้มไนท์แมร์ ล้มอัจฉริยะหัวเถิกอย่างจอห์นซีนา ฉันก็จะคว้าแชมป์ WWE มาให้ได้ พร้อมเสียงที่ทุกคนตะโกนว่า LA Knight yeah จอห์นซีนาเดินลงไปจากเวทีนะครับ ก่อนที่จะโดนรอนคิลลิงเข้ามากระทืบ ตัดภาพมาคู่แรกครับ รอบคัดเลือก King of the Ring แรนดี้ออตันเจอกับคาเมโลเฮเจอกับอเลสเตอร์แบ็กแล้วก็ LA Knight ตัวแมตช์โอเคเลยนะครับ มันมีช่วงที่ทุกๆคนเนี่ยเข้ามาอยู่ตลอดตัวแมตช์มันไม่ได้ช้าอะไร อาจจะไม่ได้หวือหวาหรือพลิกแพลงมากนัก แต่ก็มีช่วงที่ทุกคนเนี่ยอยู่บนเวทีกันบ่อย ความต่อเนื่องของแมตช์มันก็เลยออกมาค่อนข้างโอเค แม้จะน่าเสียดายไปหน่อยที่คาเมโลเฮเนี่ยไม่ค่อยได้โชว์ของเพราะคนมันเยอะ แต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าทำได้โอเค ระหว่างแมตช์นะครับบรอนเบเกอร์กับบรอนสันรีดเข้ามาเล่นงาน LA Knight ตอนจบครับแรนดี้ออตันใส่ RKO คาเมโลเฮกลางอากาศกด LA Knight นับ 3 เอาชนะไปได้ แต่ภาพมาที่เจคอบฟาทูเปิดตัวออกมานะครับ เจคอบฟาทูบอกว่าเคนทักกี้ฟังให้มันตรงไปตรงมาเลยนะ แค่เราเป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่ได้แปลว่าแกจะมีสิทธิ์แทงข้างหลังใครก็ได้ แค่เรามาจากสายเลือดเดียวกัน ไม่ได้แปลว่าแกจะเอาความดีความชอบไปได้ทั้งหมด โซโลบอกว่าฉันจะไม่ได้เป็นอะไรเลยถ้าไม่มีเขา ถ้าโซโลบอกว่าเจคอบฟาทูไม่มีทางเป็นอะไรได้เลย นั่นแหละคือเหตุผลที่ฉันจะต้องเตือนโซโลที่ Money the Bank ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าแกไม่รู้จักวางตัวให้เหมาะสมกับที่ของตัวเอง เพราะงั้นตอนนี้ฉันจะต้องยืนสู้กับคนทั้งโลกด้วยตัวคนเดียว เพราะเจคอบฟาทูไม่มีเบรกมีแต่คันเร่งล้วนๆ เข้าใจไหม โซโลโซว่าโผล่มาที่หน้าจอนะครับ โซโลบอกว่า บอกเขาไปเลยว่าแกคิดยังไงเจคอบพูดออกมาให้หมดเลย แกพูดเสร็จหรือยังนะ ที่ Money the Bank เนี่ยแกอาจจะพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต ฉันให้อภัยแกได้1 ปีก่อนตอนที่ฉันไปหาแก แกไม่มีอะไรเลย แกเป็นศูนย์ ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้แกจนกระทั่งฉันเป็นคนพาแกมาที่นี่ ฉันพาแกเข้ามาเจคอบ ฉันทำให้แกกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ ฉันเอาเงินใส่เข้าไปในกระเป๋าแก ฉันวางแกไว้ในจุดที่ประสบความสำเร็จ ฉันทำให้แกกลายเป็นแชมป์ ทั้งหมดนั่นก็เพราะฉัน สัปดาห์หน้าฉันจะอยู่กลางเวที พร้อมอ้าแขนรับแกกลับมาเจคอบ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันต้องการจากแก ฉันอยากได้ยินคำสี่คำ I love you solo เจคอบจำเอาไว้และจำเอาไว้เสมอ ฉันเป็นคนพาแกเข้าสู่โลกใบนี้ และฉันก็จะเป็นคนที่พาแกออกไปจากมันด้วย เข้าใจไหม ตัดภาพมาที่นิกอัลดิดคุยโทรศัพท์กับเชลซีกรีนนะครับ เชลซีกรีนบอกว่า นิโคลัส ฉันอยากให้นายเลื่อนแมตช์ของฉันออกไป เพราะว่าวันนี้เนี่ยฉันไปไม่ทัน ฉันจิบไวน์อยู่ นิกอัลดิดบอกว่าไม่ไม่ไม่เราจะไม่เลื่อนอะไรทั้งนั้น แล้วตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าอัลบาไฟจะพร้อมปล้ำ ฉันเลยคิดว่าจะให้อัลบาไฟเนี่ยปล้ำแทนเธอในคืนนี้ และฉันไม่สนว่าเธอจะพูดอะไร เพราะงั้นอัลบาไฟไปเตรียมตัวปล้ำได้เลย หลังจากนั้นเซรีน่าเวกาเข้ามาในฉากนะครับ เซรีน่าบอกว่าฉันอยากเจอจูเลียคืนนี้เลย อย่างแรกเลยคือฉันเก่งขึ้นมากแล้ว และอย่างที่2นายจะปล่อยให้คนมาลอบทำลายฉันไปเรื่อยๆเหรอ จูเลียเนี่ยพยายามทำให้ฉันกลัว แต่ฉันเป็นแชมป์นะ ฉันเนี่ยไม่กลัวหรอก นิกอัลดิดบอกว่าจูเลียไม่ได้อยู่ที่นี่ในคืนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเธออยากเจอกันก็ต้องรอสัปดาห์หน้า ตัดภาพมาคู่2ครับรอบคัดเลือก Queen of the Ring ไปเปอร์ไนวิน เจอกับเจดคาเกล เจอกับไนอาแจ็คแล้วก็มิชิน ตัวแมตช์โอเคนะครับ เอาจริงๆมันไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ทุกคน เพราะทางของไนอาแจ็คกับไปเปอร์ไนวินเนี่ยร่วมมือกันแทบจะตลอดทั้งแมตช์ทำให้มันเป็นการยำยาวๆในแมตช์นี้นะครับ คือมีช่วงโต้กลับอยู่บ้างเล็กน้อยจากเจดคาเกลแล้วก็มิชิน แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ และตัวแมตช์เนี่ยก็ดูเหมือนจะเน้นไปที่ความแข็งแกร่งของเจดคาเกลเป็นพิเศษ ตอนจบครับเจดคาเกลใส่เจเด็ดไปเปอร์เนวินกดนับ 3 เอาชนะไป แต่ภาพมาที่เนโอมิเปิดตัวมานะครับเนโอมิบอกว่าใช่ ฉันเห็นพวกแกบางคนเนี่ยทำหน้าตกใจ งงงวย หรือไม่ก็หน้าโง่สุดๆ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไม เพราะฉันเคยบอกไปแล้วว่าฉันจะไม่ยอมเก็บเศษเดนอีกต่อไป ฉันแย่งเอาสิ่งที่สมควรจะเป็นของฉัน และดูตอนนี้สิ Miss Money in the Bank แล้วรู้ไหมว่าอะไรที่ตลก ตลอดเวลาที่ฉันพยายามเอาชนะไนอาแจ็คเพื่อคว้าแชมป์ WWE Women Champion รู้ไหมว่าใครถือกระเป๋าเข้ามาขวางทางฉัน รู้ไหมว่าใครตีหัวฉันด้วยกระเป๋านั่น ทิฟฟานี่สแต็กตันไง แต่เนโอมิในตอนนั้นเนี่ยใจดีเกินไปและปล่อยให้มันผ่านไปเงียบๆ แต่เนโอมิในตอนนี้จะไม่ปล่อยให้อะไรลอยนวลอีกแล้ว ฉันมาที่นี่เพื่อเอาคืน และเมื่อฉันเอากระเป๋านี้ไปฟาดหัวทิฟฟานี่คว้าแชมป์มาเป็นของฉัน ฉันจะรู้สึกสะใจมาก ทิฟฟานี่สแต็กตันเปิดตัวมานะครับ ทิฟฟานี่บอกว่าพูดเก่งจังนะเนโอมิ แล้วทำไมไม่ทำตอนนี้ซะเลยล่ะ ทำไมไม่ใช้กระเป๋า cash in ตอนนี้เลย เธอบอกว่าเธอเปลี่ยนไปแล้ว เธอไม่ใช่คนเดิม แต่จริงๆแล้วเนี่ยเธอก็ยังเป็นเนโอมิคนเดิมนั่นแหละ พูดอย่างเดียวแต่ไม่กล้าลงมือทำ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงไม่เคยเอาชนะไนอาแจ็คได้เลย แต่อย่าลังเล โปรดพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าพวกเราคิดผิด cash in กับฉันเดี๋ยวนี้เลย เนโอมิบอกว่า ฉันดูโง่สำหรับเธอเหรอ ฉันดูเป็นตัวตลกหรือไง ฉันจะไม่ cash in กับเธอตอนนี้หรอก ฉันจะ cash in ในตอนที่เธอไม่ทันตั้งตัว แต่ในระหว่างนี้ฉันจะทำให้ชีวิตของเธอตกนรกทั้งเป็น ติ๊กต็อกทิฟฟี่ เวลาของเธอเนี่ยใกล้หมดลงแล้ว ฉันแนะนำให้เธอระวังตัวไว้ให้ดี หลังจากนั้นไนอาแจ็คเข้ามาเล่นงานทิฟฟานี่สแต็กตันนะครับ ตัดภาพมาคู่ 3 ครับ Wyatt Sicks เจอกับ Motor City Machine Gun ตัวแมตช์โอเคนะครับ เอาจริงๆเนี่ยเรามองว่านี่คือ showcase ของ Wyatt Sicks ซะมากกว่านะครับ คือ Wyatt Sicks เนี่ยยำยาวตลอดทั้งแมตช์เลย Motor City เนี่ยได้โต้กลับบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ด้วยความที่แบบพยายามจะปล้ำเร็ว พยายามจะทำนั่นนี่ตลอดเวลา เราก็เลยเห็นอย่างชัดเจนมากๆว่าทางของ Wyatt Sicks เนี่ยมันมีจังหวะงงๆให้เห็นอยู่ตลอด ซึ่งก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วก็น่าเสียดายที่ Motor City เนี่ยโดนยำอย่างง่ายดายขนาดนี้ ตอนจบนะครับ Dexter Lumis กระโดดทิ้งขาจากเชือกเส้น 3 กดนับ 3 เอาชนะไปได้ แต่ภาพมาที่จอห์นซีนาเปิดตัวออกมาหน้าเวทีนะครับ จอห์นซีนาบอกว่ามันมีระดับของความไม่เคารพที่ฉันทนได้ แต่อาทูธแกข้ามเส้นนั้นไปแล้ว เอาจริงๆ ฉันเห็นด้วยกับสิ่งที่แกพูดนั่นแหละ บางทีมันก็ถึงเวลาพูด แต่บางทีมันก็ถึงเวลาสู้ ทูธออกมาเลย มาสู้กันเดี๋ยวนี้ CM พังเปิดตัวออกมาแทนนะครับ CM พังบอกว่ามันยอดเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะที่มีชีวิตอยู่ในคืนวันศุกร์ที่เคนตักกี้ เมื่อกี้ฉันได้ยินว่าแกพูดเรื่องความไม่เคารพงั้นเหรอ แกเหนื่อยกับการโดนดูถูกสินะ จอห์นผู้คนเหล่านี้ต่างหากที่เหนื่อยกับการไม่ให้เกียรติ แต่ตอนนี้เนี่ย CM พังมีไมค์แล้ว และฉันคิดว่าแกควรจะเชื่อฉันไว้สักเรื่อง เพราะระดับของการดูหมิ่นที่พวกเราสามารถทำได้เนี่ยมันยังไม่เริ่มต้นด้วยซ้ำแต่เพื่อความหลังฉันจะให้โอกาสแก บางทีฉันอาจจะใจดีเกินไป บางทีฉันอาจจะเหมือนโอบินวันเคโนบีที่พูดกับดาร์ธเวเดอร์แล้วพยายามมองหาอนาคินสกายวอล์กเกอร์อยู่ข้างในนั้น ฉันรู้ว่าเขายังอยู่ในนั้น เพราะงั้นฉันจะให้โอกาสแกพูดต่อหน้าคนในเมืองนี้ เมืองแห่งตำนานมวยปล้ำ หยุดสิ่งที่แกทำซะ แล้วให้ผู้คนเนี่ยได้เฉลิมฉลองในสิ่งที่แกเคยเป็น ให้พวกเขายกย่องการเสียสละของแกเพื่อพวกเขาและวงการนี้ ให้พวกเขาได้จบเรื่องราวนี้อย่างมีความสุข จอห์นซีน่าบอกว่าทำไมฉันต้องเสียเวลาด้วย ผู้คนพวกนี้เนี่ยมันไม่สำคัญ ที่นี่ก็ไม่สำคัญ บาสเกตบอลก็ไม่สำคัญ การแข่งม้าที่นี่ก็ไม่สำคัญ มีแค่แชมป์เส้นนี้เท่านั้นที่สำคัญ แล้วฉันต้องยอมศิโรราบให้กับพวกโง่ที่ใส่เสื้อของฉัน แล้วร้องเพลงของแกเนี่ยนะ ไม่มีทาง CM พังบอกว่า โอเค งั้นบันทึกไว้เลยว่า CM พังเคยให้ทางออกกับแกแล้วนะ แต่ถ้าแกอยากเล่นแบบนี้ก็เอาเลย ให้การไม่เคารพเริ่มต้นขึ้น ที่ตลกก็คือวิธีการของแกเนี่ยมันคือวิธีการของ CM พังนี่แหละ เมื่อเสียงเพลงของฉันดัง ทุกคนในสนามจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านทางช่อง USA Network ของจริงเนี่ยมันกำลังจะเริ่ม นี่คือความจริงที่แกอยากได้ มีคำพูดเก่าๆอยู่ว่า ถ้าคุณโกหกคนที่เข้มแข็ง คุณจะทำให้เขาโกรธ และนั่นแหละที่ทำให้ฉันโกรธ เพราะแกคือคนที่กล้าเรียกฉันว่าคนหน้าไหว้หลังหลอก ตรงกันข้าม ถ้าคุณพูดความจริงกับคนที่อ่อนแอ มันจะทำให้เขารู้สึกแย่ และนี่คือความจริง จอห์น แกสู้ฉันไม่ได้ ตอนฉันอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด แกไม่เคยสู้ฉันได้เลย และตอนนี้แกบอกว่าแกจะทำลายวงการมวยปล้ำ งั้นฉันจะรับหน้าที่ช่วยที่นี่เอง อดทนหน่อยนะทุกคน เพราะมันเหมือนเดิมนั่นแหละ ฉันมีอะไรอีกเยอะที่อยากจะพูด อีกอย่างที่แกเคยพูดถึงฉัน คือเรื่องความมั่นใจแบบคนวิปริต ฉันจะรับมันไว้เป็นคำชมเลยก็แล้วกัน เพราะมันคือความมั่นใจอันแน่วแน่ในตัวของฉันและความสามารถของฉัน ที่พาฉันขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดครั้งแล้วครั้งเล่า แม้จะมีคนอย่างแกที่เคยพูดว่าฉันไม่มีอะไรเลย แต่ฉันก็ไม่ได้มั่นใจในตัวเองมากเท่าแกเท่าไหร่ เพราะฉันเนี่ยไม่กล้าเดินออกมาท่ามกลางสนามที่ขายบัตรหมดเกลี้ยง แล้วแต่งตัวเหมือนเด็กหัดตีเบสบอลแบบแก แกชอบมุกนี้ไหมล่ะ จริงๆแล้วฉันก็ไม่ค่อยอยากเล่นมุกนี้เท่าไหร่ เพราะมันทำให้ฉันดูเหมือน PG จอห์นซีนาและนั่นตลกดีนะ เพราะรู้ไหมว่าแกฟังเหมือนใครในตอนนี้ แกพูดว่าแกจะทำลายวงการมวยปล้ำและจะเอาเข็มขัดจากไป นั่นมันเหมือน CM พังเลย แกขโมยของของฉันไปหมด ฉันได้แชมป์ ฉันเดินออกไปพร้อมเข็มขัด แกกำลังพยายามเดินตามรอยฉัน แต่ฉันทำสำเร็จ ฉันพูดแล้ว ฉันก็ทำมันได้ และแกหยุดฉันไม่ได้เลยสักนิด แกคิดว่าถ้าฉันไปเจอที่ Night of Champion แล้วจะหยุดฉันได้เหรอ จอห์น จอห์นบอย ทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนเดิม CM พังจะทำให้ช่วงเวลาที่แกถือแชมป์เนี่ยน่าสนใจ CM พังจะทำให้ทัวร์อำลาของจอห์นซีน่าน่าสนใจมากขึ้น เติมน้ำมันในเจ็ตส่วนตัวของแกไว้เลย เพราะฉันจะตามไปกระทืบแกทุกที่ แม้มันจะเป็นดาวอังคารก็ตาม ฉันจะตามแกไปถึงนรกเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าฉันดีกว่าแก และนี่คือความจริงอีกอย่างสำหรับพวกคุณทุกคน จอห์น แกคือสุดยอดตัวจริง แต่ฉันก็คือสุดยอดเหมือนกัน ฉันเคยชนะแกในบ้านของฉัน ฉันเคยชนะแกในบ้านของแก และฉันจะชนะแกอีกครั้งใน Night of Champion ถ้าแกคือของที่สุดยอด ฉันจะเอาแกไปย่างถวายให้เทพเจ้าแห่งวงการมวยปล้ำ ตำนานที่ควรอยู่บนภูเขารัชมอร์จริงๆ อย่างเทอร์รี่ฟัง เฮอร์รี่เลช เบรตฮาร์ต เอ็ดดี้เกเรโร แต่แกมีหน้าใส่ตัวเองไว้บนภูเขารัชฮาว ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแต่ถึง 4 ครั้ง แกมาตลกสิ้นดี และนี่คือความจริงอีกข้อ แกมองไม่เห็นฉัน แต่ฉันมองทะลุแกได้ ฉันมองเห็นมาตลอด และนั่นคือความจริง จากนั้นรอนคิลลิงก็ขึ้นมาเล่นงานจอห์นซีนานะครับตัดภาพมาที่นิกอัลดิดเข้ามาด่ารอนคิลลิง นิกอัลดิดบอกว่านายทำบ้าอะไร ฉันได้รับเรื่องมาว่าจอห์นซีนาได้รับบาดเจ็บ นายคิดบ้าอะไรอยู่ที่ไล่กระทืบเขาตลอดทั้งโชว์ของฉันเนี่ย รอนคิลลิงบอกว่าจัดให้ฉันเจอกับเขาสัปดาห์หน้า นิกอัลดิดบอกว่านายอยากเจอกับเขาสัปดาห์หน้าใช่ไหม ได้ ฉันจัดให้ ตัดภาพมาคู่ 4 ครับ รอบคัดเลือก Queen of the Ring อัลบาไฟเจอกับชาร์ลอตแฟลร์เจอกับอเล็กซาบลิสแล้วก็เจอกับแคนดิสลาเร ตัวแมตช์โอเคนะครับ คือตัวแมตช์เนี่ยมันเล่าเหมือนกับแมตช์หญิงเมื่อกี้เลย ทุกคนที่ตัวร้าย 2 คนร่วมมือกันแล้วก็รุมคนอื่นๆทำให้ทั้งแมตช์เนี่ยคือความได้เปรียบของ 2 คนนี้เป็นหลักทำให้ตัวแมตช์ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่อัลบาไฟกับแคนดิสลาเรเนี่ยมันได้เปรียบอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าท่าที่ใส่กันเนี่ยมันค่อนข้างเบา มันก็เลยทำให้หลาย ๆช็อตของเราไม่สนุกกับมัน ถึงแม้เขาจะพยายามทำให้มันต่อเนื่อง ถึงแม้ตอนจบเนี่ยจะทำได้โอเค แต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยไม่สนุกเท่าไหร่ ตอนจบครับอเล็กซาบลิสใส่ซิสเตอร์อาบิเกล DDT แคนดิสลาเลกดนับ 3 เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาคู่ 5 ครับ รอบคัดเลือก King of the Ring เดเมียนพรีสต์เจอกับโคดี้โรสเจอกับอันดราเดเจอกับชินสุเกะนากามูระ ตัวแมตช์โอเค ทั้ง 4 คนเนี่ยมีช่วงของตัวเองที่ดี มีช่วงที่พยายามใส่ท่ากันให้มันซับซ้อน คนนั้นล็อกคนนี้กระโดดลงมาอะไรแบบนั้นก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับด้วยความที่นักมวยปล้ำในแมตช์นี้เนี่ยไม่ใช่สายที่ปล้ำซับซ้อนอะไรมากนัก การปล้ำมันก็เลยเน้นไปที่การเล่นงานเป็นคนๆมากกว่า แล้วก็ใส่ท่ารัวๆนะครับ แต่ช็อตฟาดโต๊ะเนี่ยมันน่าเสียดายไปหน่อยที่มันเบาไปสักนิดหนึ่ง ตอนจบโคดี้โรสใส่ Cross Rhodes นากามูระกดนับ 3 เอาชนะไปได้ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับ เหตุการณ์แรกแรนดี้ออตันโคดี้โรสเข้ารอบ King of the Ring เหตุการณ์ที่ 2 เจคาเกลอเล็กซาบลิสเข้ารอบ Queen of the Ring เหตุการณ์ที่ 3 รอนคิลลิงจะเจอกับจอห์นซีนาสัปดาห์หน้า เหตุการณ์ที่ 4 โซโลซูโควาต้องการคำบอกรักจากเจคอบฟาทู เหตุการณ์ที่ 5 ไนอาแจ็คเล่นงานทิฟฟานี่สแต็กตัน สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกรอบคัดเลือก King of the Ring แรนดี้ออตันเจอกับคาเมโลเฮเจอกับอเลสเตอร์แบ็กเจอกับ LA Knight แรนดี้ออตันเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 2 รอบคัดเลือก Queen of the Ring ไปเปอร์เนวินเจอกับเจคาเกลเจอกับไนอาแจ็คเจอกับมิชินเจคาเกลสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่3 Wyatt Sicks เจอกับ Motor City Machine Gun Wyatt Sicks สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 4 รอบคัดเลือก Queen of the Ring Alba Fyre เจอกับ Charlotte Flair เจอกับ Alexa Bliss แล้วก็เจอกับ Candice LeRae Alexa Bliss เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่ 5 รอบคัดเลือก King of the Ring Damian Priest เจอกับ Cody Rhodes เจอกับ Andrade เจอกับ Shinsuke Nakamura Cody Rhodes เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับต้องบอกว่ามันค่อนข้างโอเคทุกคน คือด้วยความที่มันมีคนเยอะในแต่ละแมตช์ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีอะไรให้เราดูอยู่ตลอดเวลาไม่ได้น่าเบื่อจนเกินไป แม้ฝั่งหญิงจะเล่าเรื่องซ้ำกันทั้ง 2 แมตช์นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แมตช์ที่น่าเสียดายที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นแมตช์แท็กทีมนี่แหละที่ Motor City เนี่ยแทบจะไม่ได้โชว์ของเลยนะครับ ในด้านของเนื้อเรื่องครับจอห์นซีนาที่โดนไล่กระทืบตลอดทั้งวัน คือเอาจริงๆเนี่ยผมค่อนข้างเสียดายนะทุกคน คือในมุมนึงเนี่ย มันมีเหตุผลที่ดีสำหรับที่รอนคิลลิ่งจะออกมาทำแบบนี้ แต่มันกลายเป็นว่ามันเป็นแค่เนื้อเรื่องขั้นกลางของคนอื่นๆเท่านั้นอะอย่างวันนี้เนี่ยจอห์นซีน่าออกมาถึง 2 เนื้อเรื่องด้วยกัน ทั้ง King of the Ring ที่ออกมาเจอกับผู้คัดเลือก แล้วก็ CM Punk ที่จะไปเจอกันใน Night of Champion ถึงแม้ทั้ง 2 ช่วงเนี่ยรอนคิลลิ่งมันจะออกมาเล่นงานจอห์นซีน่าอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเนื้อเรื่องที่แบบเนื้อเรื่อง support เฉยๆอะแล้วก็เอาไปเจอกันใน SmackDown สัปดาห์หน้าแบบเงียบๆเหงาๆนะครับ คือเอาจริงๆเนี่ยกระแสของรอนคิลลิ่งมันมาแรงมากนะ แต่ว่า WWE เนี่ยกลับทำให้เนื้อเรื่องนี้มันแบบเบาบางมากๆนะครับ ซึ่งก็น่าเสียดาย ต้องมารอดูกันว่า WWE กับรอนคิลลิ่งเนี่ยจะอยู่ด้วยกันนานขนาดไหน แล้วเนื้อเรื่องมันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ ในด้านของ Bloodline ครับสายเลือดแห่งการทรยศ ผมเห็นเนื้อเรื่องนี้แล้วแบบ ผมรู้สึกว่ามันอะไรวะมากนึกออกปะแบบหักหลังกันทำให้พลาดได้กระเป๋าแบบน่าเสียดายถึงขั้นฟาดใส่บันไดเลย แต่ว่าให้อภัยกัน ต้อนรับการกลับมาด้วยคำพูดว่าฉันรักนายโซโล คือแบบ ผมคิดว่ามันคงไม่ได้มีแค่นี้หรอกนะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยผมคิดว่าสุดท้ายแล้วโซโลมันคงเล่นงานเจคอบฟาทูนั่นแหละ แต่ผมรู้สึกว่ามันขาดตอนไปหน่อยทุกคน ด้วยการที่ Money in the Bank เนี่ยมันซัดกันหนักและค่อนข้างน่าสนใจนะครับถ้าสัปดาห์นี้เนี่ยมันมาแบบเล่นงานกันมีการลอบทำร้าย หรือว่ามีการประจันหน้ากันบ้าง มันก็น่าจะมีอะไรให้เราแบบ น่าสนใจมากกว่านี้นะครับมันจะค่อนข้างต่อเนื่องโดยที่เราแบบไม่ต้องมารอเฮ้ยอ้าวมึงต่อยกันสัปดาห์ที่แล้ว มาพูดสัปดาห์นี้นัดเจอกันสัปดาห์หน้า มันลากยาวเกินไปหน่อยนะครับคือเรารู้สึกว่าการเว้นช่วงแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยใน WWE ช่วงหลังๆ และบางทีเนี่ยมันทำให้เราไม่สนใจเรื่องราวเหล่านั้นเท่าตอนแรกที่มันเกิดขึ้นนะครับเหมือนกับว่าจุดไฟติดมาแล้วแทนที่จะใส่ฟืนเพิ่มเข้าไปให้ไฟมันโหมกระหน่ำกลับรอให้มันใกล้มอดแล้วค่อยมาใส่ฟืนที่หลังนะครับมันก็ค่อนข้างน่าเสียดายไปนิดหนึ่ง ในด้านของ Wyatt Sicks ครับผมมองว่ามันแย่พอสมควรนะทุกคนอย่างแรกเลยนะครับการปล้ำของ Wyatt Sicks ในครั้งนี้เนี่ยมันดูมีความสับสนในหลาย ๆ จังหวะ การเข้าออกการกดอะไรต่างๆ แบบนี้คือบางทีเนี่ยรู้สึกว่ามันยังสับสนเลยว่าตัวเองกดได้หรือไม่ได้ จังหวะนี้ใครเข้า จังหวะนี้ใครออก ยึกยึกยักยักอยู่ตลอดทั้งแมตช์นะครับแถมตัวแมตช์เองก็มาแบบชูหางทาง Wyatt สุดๆอะซึ่งมันน่าเสียดายมากๆนะครับเรารู้สึกว่าอย่างน้อยเนี่ยให้มันสู้กันอย่างสูสีแล้ว Wyatt Sicks เอาชนะไปก็ยังดี แต่ว่านี่คือยำเละฝ่ายเดียวทั้งที่ตอนแรกเนี่ยปั้นลีก tag team มาอย่างดิบดี Motor City จากที่ไม่มีใครรู้จักก็กลายเป็นที่ชื่นชอบของคนดู ทุกอย่างออกมาดีและน่าสนใจนะครับ แต่พอมาแมตช์นี้เนี่ยกลับโดนกระทืบแบบยับเลย ยับจริงๆนะครับ ความเป็นทีม ความเป็นอดีตแชมป์ความยอดเยี่ยมที่เคยสร้างขึ้นมาโดนทุบทิ้งด้วยเพียงคำว่า Wyatt Sicks เท่านั้นนะครับ คือต้องบอกว่าที่ผมเสียดายเนี่ยมันเป็นเพราะว่าทิศทางของ Wyatt Sicks ครับมันยังไม่มีอะไรชัดเจนเลยสักอย่าง เนื้อเรื่องปลายทางที่กลุ่มนี้จะต้องเดินไปมันยังไม่ชัดเจนอ่ะและรีบเอามาทำลายคุณค่าของลีก tag team ที่อุตส่าห์สร้างขึ้นมา ซึ่งถ้าหลังจากนี้มันตันแล้ว Wyatt Sicks มันหายไปอีก มันก็จะไม่มีใครได้ประโยชน์อะไรเลย นึกออกไหมครับ มันจะมีแต่เสียกับเสีย สูญเสียลีกแท็กทีมที่ยอดเยี่ยมกับ Wyatt Sicks ที่มากระทืบคนแล้วก็กลับไปนอนที่บ้านนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้การปล้ำแท็กทีมเนี่ยที่มันทำให้ SmackDown มีอะไรให้เราอยากดูอยู่ตลอดทุกสัปดาห์เนี่ยเราอยากเห็นแมตช์แท็กทีมสนุกๆที่มันมาไล่อัดกันนะครับพอมาสัปดาห์นี้ทุกอย่างมันเลยดูไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ เอาจริงๆผมไม่มีปัญหานะถ้า Wyatt Sicks มันจะมีบทบาท แต่มันต้องชัดเจนสักหน่อยทุกคน อย่างเช่นแบบเอ้ยจะมาเป็นแชมป์แท็กทีม จะมาครอง SmackDown อะไรแบบนั้นอะแต่เนื้อเรื่องที่เขานำเสนอออกมาเนี่ยมันมีแค่แบบเฮ้ยพวกนายเป็นพี่น้องกันจริงหรือเปล่า พวกนายเป็นเพื่อนแท้กันหรือเปล่า ฉันจะกระชากความจริงมาจากตัวพวกนายเอง คือแบบอะไรวะนึกออกไหมผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ามันเคยพูดประโยคนี้นะครับกลุ่มที่รู้สึกว่าจะแยกทางกันได้ มันก็จะมีแค่แบบ DIY กับ Fraxiom แค่นั้นนะเพราะว่าทีมอื่นๆอ่ะอย่างแบบ Street Profit อย่าง Motor City คือมันเป็นทีมที่มันเป็นทีมจริงๆอ่ะนึกออกไหมมันก็เลยแบบไม่มีเหตุผลที่จะต้องแยกแท็กทีมพวกนี้ออกมานะครับแต่ไม่ว่ายังไงเนี่ยผมรู้สึกว่าไอเดียที่จะทำให้ทีมแตกมันก็ไม่ดีกับทีมไหนทั้งนั้นในตอนนี้นะครับเพราะว่าพื้นที่นักมวยปล้ำเดี่ยวใน SmackDown ตอนนี้เนี่ยมันมีน้อยมากๆ และจะมาแยกแท็กทีมเพื่อให้มันไปเป็นนักมวยปล้ำเดี่ยวเพิ่มขึ้นเพื่ออะไรนะครับเพราะว่าพื้นที่มันน้อยมากๆทั้งในแชมป์ใหญ่ทั้งในแชมป์รองนะครับเก็บไว้สร้างความสนุกในแบบแท็กทีมเหมือนเดิมเนี่ยน่าจะดีกว่า ดังนั้นเนี่ยวันนี้ที่ Wyatt Sicks มันออกมาแบบยำ Motor City ผมเชื่อว่า Wyatt Sicks มันก็จะยำทีมอื่นๆต่อไป Fraxiom ก็น่าจะเป็นรายต่อไป DIY Street Profit ทั้งหมดนี้ก็อาจจะโดน Wyatt Sicks กระทืบนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะนำไปสู่ทิศทางไหนจริงๆกันแน่ ซึ่งก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าผมค่อนข้างเสียดายคุณค่าของลีกแท็กทีมที่มันหายไปจากเนื้อเรื่องที่ไม่ชัดเจนของ Wyatt Sicks นะครับถ้าเนื้อเรื่องมันชัดเจนแล้วมันแลกกันคุ้มค่า เราเห็นประโยชน์มันก็น่าจะโอเค แต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยสักนิดนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ SmackDown ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ